โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรอย่างเงี้ยด้วย เฮ้ย เพลงนี้แปลกดีจัง มุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งนะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อีกครั้งนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับสำหรับ mod ในคราวนี้นะฮะ มาเป็น mod VS กับ SpongeBob นะฮะ มันเป็นเวลานานแล้วนะที่เราไม่ได้เล่น mod SpongeBob กันใช่ไหมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่พี่เล่นไปรู้สึกว่าจะเล่นไอ้ Bikini Bottom ป่ะ แล้วก็แต่ก่อนมันมี mod Squidward ใช่ไหมแล้วก็ Squidward Exploration อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าคราวนี้เรามาดู full week ของ SpongeBob กันนะครับสำหรับ mod นี้มันมีเพลง remaster ถึง 7 เพลงเลยทีเดียว แล้วก็มันมีเพลงหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า Serpent นะฮะ ซึ่งเพลงนี้เขาบอกว่า impossible หรือว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเลยนะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้เราไม่ได้กด sub กดกระดิ่ง ขอนะครับ กด sub กันนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ จะได้มีคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะฮะ แล้วก็มีเกมใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะครับถ้างั้นสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับ ไปดู week แรกกันเลยนะครับ ไปดูกัน โห เดี๋ยวนะ เร็วไปไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันเร็วกว่าที่พี่คิด แล้วตอนกดพลาดนี่อย่างฮาหน้า boyfriend นี่ฮามากอันนี้ เป็นแบบเหมือนไฟใต้น้ำไง What โห นี่มัน mod spam นี่ว่ะ เออ มาดิครับ <laughs> พลาดไป83โอ้ย เออ เอาว่ะ มา โหดเกิน เออ เออ โอ้โห อย่างโหดเลยนะ จะโหดไปไหนเนี่ยมอดนี้ อันนี้เพลงที่2นะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ มองไม่ทัน โอ้ my god โอ้โห เออมา โอ้โห เออ โอ้ย เออ เอาวะ เอ้ยท่าแย่งไมค์ว่ะ
Now that's music, or something like that.
Shut the fuck up and go to rip your spleen out of you. Fucking never mind.
<laughs> เอ้ยอันนี้ฮา เออ เขาทำแบบกวนมากเลยนะมอดนี้ เอาว่ะ เออ เย้ เอ้ยไอคอนแปลกดี <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ เออ มา โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเออทำรายละเอียดดีนะเนี่ย เอ้า เฮ้ยเพลงนี้แปลกดีจัง มุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งนะ เหมือนเราแบบเป็นบอยเฟรนด์เนี่ยกำลังมองไปที่พวกเขา โอ้โห เขามีสองตัวอีกแล้วนะ เออมุมมองเสมือนจริงจัดมา โอ้ยแอบมึนหัวเนี่ยเอาจริงๆระวังมึนหัวกันด้วยนะครับเออ มา เย้ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพลงเพลินดีอันนี้ ยังพอฟังรู้เรื่อง เออ เย้ เอ้ยเอาว่ะ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เพลงนี้นี่นะที่เขาบอกว่าไม่น่าจะมีใครผ่านได้นะฮะเอาว่ะ ใครจะผ่าน ให้ดูฉากตายเลยแล้วกันนะฮะฉากตายเป็นอย่างนี้นะ มาไหนขอลองอีกทีหนึ่งดิว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่ามีทางเดียวที่จะผ่านก็คือเอาลูกศรสีดำออกไปบ้างนะฮะ ไม่งั้นมันจะ impossible ที่จะผ่าน คือเอาง่ายๆนะให้พอสแปมได้ว่างั้นเถอะดูดิ มันดูยังไงก็ไม่ทัน โอเคเชื่อแล้วว่า impossible เพลงนี้ไม่ผ่านนะพี่จะไม่ขี้โกงแล้วกันว่าไม่เอาลูกศรสีดำออกด้วย เอาให้ดูเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดอยากดูเพลงนี้เต็มๆเดี๋ยวพี่ใส่ที่ท้ายคลิปแบบบอทเล่นให้ดูแล้วกันนะอันนี้เราไปกันก่อน เอาละครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเพลง Donkey Noise กันนะฮะ มาสู้กับคุณพ่อเหรอเพิ่งรู้เนี่ยมันมีคุณพ่อเข้ามาเล่นด้วยมอดนี้ มา แปลกดี เอาว่ะ ลูกศรก็ยังเร็วเหมือนเดิม ได้อยู่ได้อยู่ เออ เอ้ยเอาว่ะ เฮ้ย มาเลยคุณพ่อ แต่ทำไมคุณพ่อลงมาที่นี่คุณพ่อหายใจใต้น้ำได้เหรอ ของเรายังใส่หมวกใต้น้ำเลย <laughs> อ๋อลืมไปคุณพ่อเป็นเจ้าปีศาจ มา โอ้โห เออ เออ โอ้ ยากเกินแต่ละเพลง แล้วก็เพลงสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะฮะ Copyright Evasion
This is fucking dumb. No one is even getting money from this mod.
<laughs> เขาล้อเลียนเวียคอมนะฮะ คือเขาเคลม ลิขสิทธิ์ของเพลงสปองบ๊อบไง <laughs> เขาเลยเอามาล้อเลียน เป็นเพลง Copyright เวียคอม เอาสปองบ๊อบมาสู้กับเวียคอม คนพัฒนา mod กวนมาก มา เออ แต่เพลงโหดเกินทุกเพลงเลย เล่นแทบไม่ได้เลยแต่ละเพลง เออ เอาว่ะ มา เย้ โอ้ เออ <laughs> เซ็นเซอร์คำกันเองนะฮะ เอาว่ะ เอาละครับสำหรับ mod นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ Friday Night Funkin vs กับ Spong นะฮะหรือว่า SpongeBob ของเรานะฮะเขาบอกว่าอันนี้เป็น mod สุดท้ายที่เขาจะทำขึ้นมาแล้วนะฮะจะไม่มีการทำ SpongeBob ขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นที่เขาเขียนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าขอโทษนะขอให้ enjoy กับ mod ที่ไม่ได้ทำเสร็จอันนี้นะแล้วก็ประมาณว่าอย่าไปคืนชีพ mod SpongeBob ล่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะเอาละครับทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ครับอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ